มาดูข้อที่ ห้า นะคะ ผู้ฝึกสอนบาสเกตบอลต้องการจัดผู้เล่น สิบเอ็ด คนนะคะ ลงเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะคะ ห้า ตำแหน่ง จงหาจำนวนวิธีในการจัดทีมผู้เล่นนะคะ ถ้าทุกคนสามารถเล่นตำแหน่งใดก็ได้นะคะ จากโจทย์นะคะ แสดงว่ามีผู้เล่น สิบเอ็ด คนเราต้องการเลือกมาเล่นแค่ ห้า คนนะคะ เพราะนั้นเราก็จะใช้สูตร P นะคะวิธีทำจากโจทย์นะคะ เราก็จะได้ n เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ และ r เท่ากับ ห้า นะคะ ทีนี้เราก็ทำการแทนค่าในสูตรนะคะ ก็จะเป็น p สิบเอ็ด ห้า นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด แฟกส่วนด้วย สิบเอ็ด ลบ ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบเอ็ด แฟกส่วน หก แฟกนะคะ ตัดตัดก็จะเป็น เจ็ด คูณ แปด คูณ เก้า คูณ สิบ คูณ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีในการจัดทีมผู้เล่นมีทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ วิธีนะคะ